จะเป็นโอกาสดีกับพวกเราอีกครั้งหนึ่ง ที่จะได้ฟังธรรมะจากท่านพระอาจารย์เฉลียว อุตตมปัญโญ เจ้าอาวาสวัดโกโรโกโสอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งในครั้งนี้ท่านจะได้เมตตามาแสดงธรรมให้กับพวกเรา เกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติตามแนวสติปัฏฐาน4ซึ่งท่านจะมาแสดงธรรมให้กับพวกเราถึง2ครั้งคือในวันอาทิตย์นี้คือวันนี้นะแล้วก็ ในวันอาทิตย์หน้าอีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้น ในโอกาสที่ท่านได้เดินทางมาไกล ถ้าท่านผู้ใดมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับแนวทางการปฏิบัติ ก็อย่าเก็บ ทิ้งค้างไว้ในหัวใจนะเชิญรีบถามท่าน เพื่อเราจะได้มีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการปฏิบัติได้ชัดเจนขึ้นนะ นั้นก็ขอกราบอาราธนาท่านอาจารย์ครับ
ขอความวัฒนาผาสุข จงมีต่อ ท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย บุญเป็นของมีจริงไหม มีจริงแหละ บุญเป็นของมีจริงรู้ได้ยังไงว่ามีจริง ฮะ อิ่มใจ ได้อะไรก็อิ่มใจไม่จำเป็นจะต้องทำบุญนะ ข้าการเขาได้สองขั้นเขาก็อิ่มใจ ได้อะไรลอยๆมาก็อิ่มใจ ก็ไม่เห็นจำเป็นต้องทำบุญเลย รู้ได้ไงว่าบุญมีจริง อ้าวมีเห็นตอบว่าบุญมีจริงอ่ะ แล้วถามว่ารู้ได้ไงว่าบุญมีจริงทำไมนิ่งอ่ะ อ๋อพระพุทธเจ้าสอนไว้ว่าบุญมีจริง ถ้าพระพุทธเจ้าไม่สอนก็มีไม่จริงอ่ะสิ มีอย่างเหรอเหตุผล หาว่าพระพุทธเจ้าสอนไว้ ถ้าท่านไม่สอนก็แปลว่าบุญไม่มีจริง มีแล้วรู้ได้ไงฮะ อ๋อ
แต่รู้ว่ามีค่ะ
ฮะ รู้ว่ามี
ก็ยังรอพระอาจารย์อยู่ค่ะ
โอ้ฉัน
ทีนี้จะทราบว่าบุญ
จะ มาคงไม่ขาดทุนนะกลับไปก็คงได้ความรู้กลับไปบ้าง <coughs> โยมคนอื่นไม่เห็นออกความเห็นเลยที่ว่าบุญมีจริงรู้ได้ยังไงว่าบุญมีจริง ตอบแล้วฮะตอบแล้ว อ๋อ ตอบแล้วว่าอิ่มใจ ไม่เป็นไรฮะผิดหลายๆหนก็ไม่เป็นไรไม่ ได้ผิดกฎหมายอะไรนี่ฮะตอบไม่รู้ได้ไงว่าบุญมีจริง
รู้ด้วยใจ
รู้ได้ใจก็จริงละฮะจะเอาอะไรไปรู้ฮะ ยังไงฮะช่วยกันออกความเห็นแท้หมดฮะ ถ้าต่อไปจะทำยังไงล่ะเผื่ออายุมากๆไปวัดไม่ไหวแล้วหลานๆเขามาบีบเขานวด เขาถามว่าคุณยายขาบุญมีจริงไหมจริงสิหลาน คุณยายรู้ได้ไงคะว่าจริง มาถามใครได้แล้วก็ไปถามพระถามเจ้าหน่อยสิ ที่พูดอย่างนั้นนะแปลว่าตอบไม่ได้แล้วจะหาทางออก บางทีก็บอกทำไมถามเถิมแล้วยังไม่ค่อยสบายอยู่ ยายก็ตอบหลานไม่ได้ แล้วเดี๋ยวก็เป็นป้าคนนั้นหรอกเดี๋ยวก็ อายุมากๆก็เดี๋ยวหลานเขามาเกาะเท้าเกาะมือเขาก็ถามแล้วจะตอบเขาไง ตอบสักวันนี้เหอะรู้ได้ไงว่าบุญมีจริง ไม่ให้ยิ้มฮะตอบนะ ตอบเหอะ แน่ ถามแล้วนิ่ง พี่โสภารู้ได้ไงว่าบุญมีจริง
รู้จากการกระทำค่ะ
รู้จากการกระทำ ทำอะไรล่ะถึงได้รู้ว่าบุญมีจริง
ทำดีก็เป็นบุญทำไม่ดีก็เป็นบาป
ไอ้นั่นทำนี่ นั่นทำบุญ รู้ว่าทำบุญมีจริงก็จริงสิทำบุญก็เป็นบุญทำบาปก็เป็นบาปแล้วรู้ได้ยังไงล่ะว่าบุญมีจริง
ชีวิตคนที่อยู่ด้วยกันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันตรงไหนบ้างล่ะฮะ
สุขทุกข์ ก็บางคนมีทุกข์มากบางคนมีสุขมาก คนรวยคนจน
คนรวยคนจน อ้างจริงรวยเรื่องจนนะอ้างเป็นพื้นจ้ะ บางทีก็อ้างอยู่ดีกินดี
คนสวย หลายประการ
หลายประการ อย่าให้ตอบเลยมันหลายประการ มันกว้างขวางว่างั้นเถอะ เดี๋ยวจะตอบผิดตอบถูกเพราะนั้นอย่าตอบซะดีกว่า <coughs> ตอบว่าหลายประการอย่างเงี้ยตอบว่าไม่เหมือนกันอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย ถ้าถามว่ารู้ได้ยังไงว่าบุญมีจริงให้ตอบอย่างฝาชามสิตอบทีละฝาละฝาละฝา จะไปตอบอย่างฝาชีสิ ฝาชีมารวมคลุมฝาชามอีกทีใช่ไหม คำอธิบายมันก็ไม่มีสิตอบอย่างฝาชี ตอบอย่างฝาชามอ่ะคือมันครอบใบนี้ครอบใบนี้ครอบใบนี้จะได้รู้ว่าครอบใบไหนเขาใส่อะไร ไปที่ไหนถ้าถามก็ต้องตอบอย่างเงี้ย
ไม่มีทุกข์กับบุญอ่ะ
นะ
ไม่มีทุกข์ก็เรียกว่ามีบุญ
อ๋อคนไม่มีทุกข์ก็คือคนมีบุญ ทุกข์กายหรือทุกข์ใจล่ะฮะ
ทั้งกายทั้งใจ
โหตอบเร็วจัง
ก็มันมีสองอย่างค่ะ
กล้าจังเลย กล้าจังเลยเฮ้ยดีขอบใจแล้วล่ะคุณสาตอบ <coughs> ก็ อยากให้ตอบอย่างฝาชามอ่ะ จะได้รู้จะไปตอบอย่างฝาชีสิตอบฝาชีมันก็ครอบฝาชามก็ไม่รู้ว่าตรงไหนตรงไหนใช่ไหม ไอ้ที่จะรู้ว่า ถามว่าบุญมีจริงรู้ได้ยังไง เวลารับผลบุญน่ะเขารับกันที่ไหนอ่ะ ที่ใจ เดี๋ยวก็ถามอีกว่าใจอยู่ที่ไหน เดี๋ยวก็จะเสียคอกันซะเปล่าๆนะ ถามอย่างเงี้ยตอบอย่างเงี้ย รับผลบุญรับที่ไหนรับที่ใจก็ยังตอบอย่างฝาชีอยู่นั่นแหละ ก็ใจมันกว้างนี่ ใจมันกว้าง รับผลบุญนะรับกันที่ไหน ฮะ
ตา ตา
รับที่ตาเหรอ
เขาสอนเขาหกทวาร ลิ้นกายใจ
แน่ใจเหรอ แน่ใจป่ะพี่ตุวา แน่ใจนะ ไหนขอตัวอย่างเวลารับผลของบุญ
ตาเห็นแต่สิ่งที่ดี
เวลาเห็นสิ่งดี รับผลของบุญทางตาให้ถูกโยมอยู่ที่ไหนเนี่ย พระวรรณสิริเหรอ วันหลังจะมาก่อนเพล วันหลังจะมาก่อนเพลแล้วจะไปฉันเพลโดยไม่ต้องนิมนต์ เอ้ยเก่งทีเดียว น่าชื่นใจ ตอบอย่างนี้สิน่าชื่นใจ เนี่ยเขาก็ตอบอย่างฝาชาม รับที่ตาแล้วรับที่ไหน ที่หู รับที่หูเขารับยังไง
รับการฟังเสียงที่ดีที่ไพเราะ
ได้ยินเสียงดีได้ยินเสียงดีนะทำบุญหรือรับผลบุญ ผลบุญถูกแล้วรับที่ไหนอีก รับที่จมูกทำยังไง
ก็ไม่กินดีกินหอม
รู้กลิ่นดีรู้กลิ่นดีถูกแล้ว แล้วรับที่ไหนอีก
ที่ลิ้นค่ะ
ที่ลิ้นทำยังไง รู้รสดีถูกถูกถูกแล้วรับที่ไหน
กายค่ะ
ทำอะไรดี สัมผัสกับอะไร
เป็นต้นว่า
ฮะ
ใส่เสื้อ
อยู่ที่ดีๆ พูดไม่ถูกเลยบอกอยู่ที่ดีๆเลย หมดเรื่องไปถามถี่นัก คือกระทบไอ้ทางกายเนี่ยกระทบร้อนพอดีกระทบเย็นพอดีอ่อนพอดีแข็งพอดี ตึงพอดีหย่อนพอดีถ้าเกินดีหรือไม่ถึงดีก็แปลว่าไม่ดี คืออยู่ในระดับพอดีก็แปลว่า ได้รับผลของบุญทางทวารกายในสิ่งที่ดี รับผลของบุญ รับผลบุญทางใจใครตอบได้เก่งๆเลยใช่ จ้างก็ตอบไม่ได้ รับผลของบุญทางใจรับยังไง คิดดี คิดดีคิดดีทำบุญหรือรับผลบุญ
คิดดี
คิดดีทำบุญหรือรับผลบุญ
ทำบุญ ทำบุญ คิดดี
คิดดี
คิด
คิดดีรับผล รับผล คิดดีนะรับผลบุญหรือทำบุญ
มันน่าจะทำมากกว่า
ฮะ
ถ้าเราคิดดีๆ
คิดดีนะทำหรือรับผล
ทำบุญ ทำ
ทำ รับหรือทำ แล้วก็มาพร้อมกันไม่ใช่เหรอ
มาด้วยกัน
มาด้วยกันด้วย อ๋อยังอุตส่าห์มาด้วยกันได้นะ จะกลับด้วยกันไหม
คนละทาง
คิดดีไม่ใช่รับผลบุญเท่าไหร่ คิดดีนะทำดีก็ เออตอบยังก็ไม่เคยคิดไม่เคยทำเนี่ย
คิดดี คิดถึงจะทำ
คิดดีก็ทำดีสิไม่ใช่รับผลบุญนี่ทำบุญต่างหาก นี่ถามจริงๆไม่รู้เหรอเนี่ย เนี่ยเหรอจะไปเจริญสติปัฏฐาน เห็นท่านพระครูนิมนต์มาให้อธิบายสติปัฏฐานนี่น่ะเหรอจะไปเจริญสติปัฏฐาน
เขาไม่ทราบจะเรียนใหม่
แล้วสำนักไหนเขาจะรับเนี่ยฮะ
ไม่รู้จะอย่างเงี้ย
ท่านพระครูนิมนต์มาบอกให้มาบรรยายสติปัฏฐานนี่น่ะเหรอจะไปเจริญสติปัฏฐาน จะเพิ่งไปเลยจะเพิ่งไปเลยอยู่นี่ก่อนนะ
ก็พระอาจารย์รับบุญมาอยู่แล้วก็แสดงว่าพระอาจารย์ก็รับ
ฮะ รับ
ไม่งั้นก็ไม่รับบุญมา
ฮะเต็มใจมาเต็มใจมา ถึงได้รู้ว่าบุญมีจริงอ่ะเพราะได้มาเห็นคนดีๆทางตา วันนี้อาตมามีบุญเคยทำบุญเก่ามาดีผลของบุญก็ส่งมาทางตามาได้เห็นโยมดีๆที่นี่ ก็ยอมรับว่า ผลบุญมีจริงบุญมีจริงเพราะเขาให้ผลจริงนี่ รับผลของบุญทางใจเขาใช้คำว่าเก็บอารมณ์ดีนะ ภาษาพระใช้คำว่าตถาลัมพนะเก็บอารมณ์ดีตรงนี้ไม่ต้องเข้าใจก็ได้นะ ต้องเข้าใจก็ได้ <coughs> ตรงนี้ก็ รู้สึกเป็นเรื่องที่ไม่ควรผ่านนะ ไม่ควรผ่าน ควรจะพูดกันให้ละเอียดอะไรไปกว่านี้สักหน่อยหนึ่ง โยมทุกคนน่ะ เกิดมาทุกวัน รับผลของบุญวันละหลายครั้งไหม หลายครั้งไหม หลายครั้งเหรอ รับผลบุญคือเห็นไม่ดีเห็นรูปไม่ดี ถ้ารับผลบาปอะ รับผลบุญคือเห็นรูปดีถ้ารับผลบาป เห็นรูปไม่ดีตอบได้ ถ้าตอบไม่ได้ถือว่า คือรับผลบุญเห็นรูปดี ถ้าถามว่าผลบาปคือยังไงถ้าตอบไม่ได้นี่ถือว่าที่สุด ใช่ไม่ใช่ ผลบาปคือได้ยินเสียงไม่ดี ผลบาปคือได้ยินเสียงดี ผลบุญคือได้ยินเสียง ผลบาปได้ยินเสียงไม่ดีผลบุญคือได้ยินเสียงดี เราคิดว่าตอบไม่ผิดนะ คือถ้าตอบผิดก็ที่สุดนะ <coughs> วันหนึ่งอ่ะ โยมรับผลของบุญเยอะไหม
รู้สึกจะบาปมากกว่า
วันหนึ่งอ่ะรับผลของบุญมากหรือรับผลของบาปมาก รับผลของบาปมากกว่าเหรอ คิดดีแล้วเหรอถึงตอบอย่างนี้ คิดดีแล้วเหรอถึงตอบอย่างนี้ <coughs>
แล้วแต่หลักการวางใจอาจารย์
อ๋อ คือผลของบุญผลของบาปเนี่ยมันอยู่แค่เห็นแค่ได้ยินเนี่ยนะ อยู่แค่วิบากแค่นี้นะส่วนว่าจะพอใจหรือไม่พอใจนะ มันไม่ใช่เรื่องผลแล้วนะเป็นเรื่องของกรรมใหม่แล้วเรื่องของชวนะและเรื่องของกรรมใหม่แล้ว จริงๆอะพวกเราเนี่ยวันวันหนึ่งรับผลของบุญมากกว่าผลของบาปนะ <coughs> รับผลของบุญมากกว่านะ เมื่อเช้าทานอาหารดีไหม แล้วรับผลของอะไร ไหนว่ารับผลของบาปมากอะ โยมในกรุงเทพเนี่ยนะกลัวกินดีทุกมื้อน่ะ โยมว่าจริงไหม
ก็แล้วแต่วันไหนพิเศษไม่พิเศษอาจารย์
ปกติก็อยากจะดีอยู่แล้วล่ะใช่ไหมไอ้พิเศษก็ดีมากขึ้น โยมในกรุงเทพเนี่ยอาตมาว่ากินดีทุกมื้อน่ะ
ไม่แน่อาจารย์
รู้สึกอ้วนๆกันทุกคนน่ะ อาหารเนี่ยมื้อไหนมื้อ อาหารเนี่ยส่วนมาก จะดีมากกว่าไม่ดีไหมดีมากกว่าไม่ดีถ้าเป็นคนสั่งให้คนที่บ้านทำก็จะสั่งให้ทำไอ้นั่นไอ้นี่ถ้าทำเองก็ปราณีขึ้นไปอีกใช่ไหม ก็แปลว่ารับผลของบุญมากทางทวารไหน เห็นมีใครบอกทวารปาก ทวารปากเหรอ เดี๋ยวได้จดไปบอกเขาทางอยุธยา ทวารลิ้นทวารลิ้น ทวารปากก็จะต้องเพิ่มอีกตั้ง6ทวารเป็น7ทวาร ทวารก็มี6ปากขึ้นมาอีกก็เป็น7ทวารแล้วจะเอาตำราที่ไหนรับรองอ่ะ
เลี้ยงก็อยู่ในปาก
<coughs> ก็นั่นน่ะสิ ก็จริงแล้วฮะ ก็แปลว่าทวารลิ้นเนี่ยคนกรุงเทพรับผลบุญมากกว่ารับผลบาป แล้วเวลาไปไหนเนี่ยเวลาไปไหน นั่งรถประจำทาง เขาจะมีภาชนะรองให้ไหม คงไม่ใช่นั่งไม้นั่งเหล็กกันนะ คงนั่งนวมนั่งเก้าอี้ใช่ไหม มีเบาะรอง เพราะนั้นนั่งพาหนะมาจากบ้านถึงวัดบุญสิรินี่ รับผลของบุญมาหรือรับผลของบาปมา ผลของบุญมา ไม่ได้เดินนี่
บางทีก็บอกโหนรถเมล์ค่ะไม่ได้นั่ง
โหนกันนั่งอันไหนบ่อยกันนะฮะ โหนก็คงเดี๋ยวเดียวฮะเดี๋ยวก็ดิ้นรนนั่งจะได้แหละ ทางตาก็ดูจะดี ทางตาเนี่ยดีกับคนบ้านนอกนะดูใส่เสื้อใส่ผ้ากันน่ะ ดีไม่ดี ดีกว่า ทางหูก็ดูจะดี มีเฟอร์นิเจอร์อะไรดีนี่สเตอริโอหรืออะไรในกรุงเทพใช่ไหม ทางจมูกนะจะไม่ค่อยดีเพราะอากาศมันเป็นพิษอะไรบ้างนะ ทางกายก็ดีประปาอะไรต่ออะไรก็ดีมีแอร์มีอะไรต่ออะไรกันนะ ก็แปลว่าวันคืนที่ผ่านไปในคนกรุงเทพรับผลของบุญมากกว่ารับผลของบาป มากกว่าไม่ค่อยตากแดดตากฝนอย่างคนบ้านนอก โยมไปอยู่อย่างอาตมาลำบากแย่ใช่อาตมาอยู่บ้านนอก เป็นวัดบ้านนอกไม่มีการศึกษาอะไรแล้วก็ วิเวกวังเวงแล้วก็เวิงว้างชอบกลนะฮะ โยมไม่อยู่ไม่ได้แล้วฮะ
เงียบดี
ฮะ ฮะคำว่าเวด้วยนะฮะ มันก็คงจะว้าเว วิเวกวังเวงเวิงว้าง แต่ก็อยู่ได้ไม่วุ่นวายแล้วฮะ ไม่วุ่นวายฮะก็วิเวกแล้วนี่ วิเวกก็ต้องเป็นปฏิบัติต่อวุ่นวาย วิเวกวังเวง ก็คงไม่สดชื่นเหมือนกรุงเทพเขาหรอก แต่ก็ถือว่าเวรกรรมทำมาอย่างนั้นนะกรรมส่งนามรูปให้ตั้งขึ้นที่นั่น ก็ต้องอยู่ที่นั่น วิบากไม่พอที่จะเขาไม่เห็นแสงสีเหมือนคนกรุงเทพเขา ก็จะทนอยู่วิเวกวังเวงอย่างนั้นไป ก็รวมประเด็นตรงนี้ได้ว่า โยมที่มานี่คงจะรับผลของบุญ มากกว่าผลของบาปตั้งแต่จำความได้มาจนถึงเดี๋ยวนี้และอาจจะอยู่ไปข้างหน้าก็จะรับผลบุญมากกว่าผลของบาป อยากถามว่า เวลารับผลของบุญ เวลารับผลของบุญ เวลารับผลของบุญเนี่ย จะทำบุญในเวลานั้นเลยได้ไหม ได้ ทำยังไงฮะ วางใจ สมมติว่าทานอาหารรสดีกลับไปวันเนี้ยตอนเย็นๆมื้อเนี้ยมื้อเย็นวันเนี้ยมันหมดเวลาทำบุญแล้วนะมื้อเย็นวันเนี้ยเพราะเที่ยงแล้วพระก็หมดโอกาสแล้ว พระหมดอายุแค่เที่ยง โยมกลับไปก็หมดเวลาแล้วที่จะต่ออายุให้พระ พระมีอายุแค่เที่ยงโยมกลับไปตอนนี้ตอนสมมติว่ากลับไปทานอาหารตอนเย็นวันนี้ กลับไปทานอาหารตอนเย็นวันนี้นะ เพราะอาหารกระทบปากกระทบลิ้น ก็ได้สัมผัสกับรสที่ดี ตอนนี้กำลังรับผลของบุญ ไอ้ตอนนี้ทำไมจะให้เป็นบุญขึ้นมา รับผลของบุญกับทำบุญเหมือนกันไหม ตอนที่ได้รู้รสอาหารดีแปลว่าทำบุญหรือรับผลบุญ รับผลบุญแล้วทำยังไงถึงจะให้เป็นบุญ
จะต้องทำเวลานั้นหรือเปล่าคะ เวลานั้น
โยนิแม้โยมตอบช้าๆน่าฟังจริงๆสรรพคุณขอให้คำตอบถูกเทีย
ต้องทำเวลานั้นด้วยไหม
ทำเวลานั้นน่ะ
เดี๋ยวนั้นเลย
ไม่ให้รอว่าเดี๋ยวให้กินอิ่มซะก่อนเดี๋ยวไปอาบน้ำอาบท่าเดี๋ยวจะไปทำวัดอปิเยหิสัมปโยโคทุโขไม่ต้องฮะ ให้ทำเวลานั้นน่ะจะทำยังไง พิจารณา
ให้โยนิโสว่าอาหารนั้น
อาหารนั้น
ดีก็เพราะว่าเราได้รับกุศลดี
พิจารณาว่าไงนะ
ว่าเราได้รับอาหารดีก็เป็นเพราะเราได้รับผลบุญที่ดี
แหม โยมอยู่ไกลไหม อยู่วัดมานานหรือยัง คำตอบประโยคนี้ ครับ เป็นคำตอบที่น่าสรรเสริญ <coughs> คือเวลาเรากำลังรับอาหารดีได้ลิ้มรสอาหารดี ในขณะนั้นน่ะควรจะรู้ว่า ขณะนี้กำลังรับ ผลของบุญ ขณะนี้น่ะกำลังรับผลของบุญ เพราะว่าปกติคนทุกคนเนี่ย จะรับผลของบุญกันทุกคน ทุกวันและวันหนึ่งหลายๆครั้ง แต่ว่าคนทุกคนไม่มีสิทธิ์ ที่จะรู้ว่าวันหนึ่ง ตัวได้รับผลของบุญหลายครั้ง ใช่ไม่ใช่ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรับผลของบุญตลอดทั้งวัน แต่ทุกคนไม่มีสิทธิ์ ที่จะรู้ว่ารับผลของบุญตลอดวัน เพราะนั้นคนทุกคนจึงมีสิทธิ์ ที่จะรับผลบุญตลอดวันแต่คนทุกคนไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ทำบุญตลอดวัน ใช่ไม่ใช่ เป็นการพลาดโอกาสไปอย่างน่า เสียดาย น่าเสียดายจึงควรจะอบรม กลับไปวันนี้ลองอบรม เวลาทานอาหาร พอรสกระทบลิ้น ถ้ารสนั้นดี ก็ควรจะรู้ว่าขณะนี้กำลัง รับผลของบุญ อาจจะบอกกับคนบ้านเดียวกันก็ได้ ว่าวันนี้มีพระมาบรรยายที่วัดบุญชริ ก็เข้าใจว่าจะเป็นพระที่วัดบุญชริ บอกซะเงียบปลอดภัยดี ว่าท่านบอกมาว่า ควรจะอย่างนี้ ถ้าอย่างนี้ เราจะรับผลบุญชนิดไม่ขาดทุนเลย ใช่ไหมใช่ อย่างนี้รับผลบุญชนิดไม่ขาดทุนเลยถ้าไม่อย่างนั้น เราจะมีสภาพเหมือนสุกร สุกรแปลว่าอะไรฮะ สุกรแปลว่าหมูหมูก็คือสุกร คำพูดนี้ไม่ เป็นคำพูดที่เอื้อนจากพระโอษฐ์ของพระพุทธองค์ แล้วก็ไม่ได้มุ่งตรงมาที่ โยมที่วัดบุญสิริ มุ่งตรงมาแก่พุทธบริษัททั้งสี่เหล่ารวมทั้งพระด้วย ว่าท่านจะเข้ามาอยู่ในพรหมจรรย์นี้จะถูกชาวบ้านเลี้ยงอย่างสุกรหรือถูกเลี้ยงอย่าง โยคีบุคคล <coughs> คือถ้าเราทานอาหารโดยไม่รู้ อะไรมันจะใหญ่โตขึ้น เนื้อหนังก็จะโตขึ้น หมูเราให้หมูกินมากๆอะไรมันโตขึ้น เนื้อกับหนังของหมูมันก็โตขึ้นอ้วนขึ้นก็มากกิโลขึ้น แล้วหมูพอได้อัตราส่วนดีก็ หายเอาไปเชือด เราก็เหมือนกัน ถ้ากินโดยไม่รู้ว่ากำลังรับผลของบุญก็จะอ้วนขึ้น แล้วต่อไปก็ ขึ้นกิโลขาย ไม่มีใครซื้อนะก็จะกลายเป็นวัตถุสิ่งหนึ่งที่มีค่าน้อยกว่าหมู เพราะฉะนั้นเราต้องกินให้เหนือกว่าหมู ก็ไม่กระทบกระเทือนใครนะถึงใครจะอ้วนเอิญหน่อยก็ไม่ได้กระทบกระเทือนใคร คนอ้วนก็แปลว่า มหาภูตรูปมาก อาหารรัชรูปน้อย คนที่ผอมแต่แข็งแรงก็คืออาหารรัชรูปมากแต่ว่ามหาภูตรูปน้อยแปลว่าคำพูดนี้ไม่กระทบกระเทือนกระแทกกระทันใครทั้งหมด เป็นคำพูดที่ตรงที่สุดนะฮะ ถูกต้องที่สุด <coughs> ต่อไปเนี้ยเรา ก็จะเป็นยังไงเราก็จะเป็นว่า ขณะใดที่รับผลบุญ ในขณะจิตต่อไปก็ได้ทำบุญเลย รับผลของบุญด้วยทำบุญด้วยรับผลของบุญด้วยทำบุญด้วยแม้อย่างเงี้ยเป็นคนรับของผลของบุญชนิดไม่ขาดทุนเลย รับผลของบุญทางทวาร ลิ้น แล้วก็รู้ว่ากำลังรับผลของบุญ อย่างนี้เป็นการทำบุญทางทวาร ทำบุญทางทวารลิ้นเหรอฮะ คงไม่ต่างกับโยมที่เรียนบ้านนอกเท่าไหร่นะฮะ ทำบุญทางทวารใจสิ ลิ้นเอาไว้รับรสจะไปทำบุญกับใครล่ะ รับผลบุญทางทวารลิ้นแล้วก็ทำบุญทางทวารใจโดยบุญญกริยาวัตถุข้อที่10เรียกว่าทิฏฐุชุกรรม <coughs> มีความเห็นเรื่องเหตุผล หรือบุญญกริยาวัตถุข้อที่3ภาวนาใหม่ บุญสำเร็จ จากอบรมจิตใจให้เจริญขึ้น แม้น่าสรรเสริญ น่าชื่นใจ <coughs> ทำบุญ รับผลของบุญ แล้วก็ทำบุญ รับผลของบุญ3เวลาก็ได้ทำบุญทั้ง3เวลา คนทุกคนมีสิทธิ์รับผลของบุญทั้งวันแต่คนทุกคนไม่มีสิทธิ์หรอกที่จะได้บุญทั้งวัน แล้วก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะรู้ว่าตนกำลังรับผลของบุญเป็นอย่างนี้นะทั่วๆไปเป็นอย่างนี้ นี่เราเป็นคนที่มาอยู่ในวงการพระศาสนาแล้ว เราก็ต้องมีอะไรที่เข้าใจ มากไปกว่าเขาที่ไม่ได้เข้ามาอยู่ในวงการพระศาสนานิดหนึ่งไม่มากกับเขามากนักนิดเดียว ในขณะเดียวกัน ถ้าได้ยินใครเขาพูดดีๆ ก็รู้ว่ากำลังรับผลของบุญทางทวารหู ถูกนะทางทวารหู อย่างนี้แปลว่ารับผลของบุญ รับผลของบุญด้วยแล้วก็ ทำบุญด้วยทำบุญด้วยการรู้ทันว่า กำลังรับผลของบุญ คือที่พูดตรงนี้เนี่ยที่พูดตรงนี้ เดี๋ยวจะบอกว่าที่พูดตรงนี้เพื่อประโยชน์อะไร ก็จะบอกว่าที่พูดตรงนี้เพื่อจะเอาไปกันในตรงนั้น เพราะไอ้ตรงนี้มันจะไปกันในตรงนั้นได้ถ้าไม่พูดไอ้ตรงนี้จะไม่มีอะไรไปกันในตรงนั้น เพราะเมื่อหลายสิบปีมาแล้ว